Ja, und das sind immer Pflanzen. Jetzt Selina.
อยากตัดกับเขาเด็กคนนั้นอะ
내게로 와서 melt my heart. 봄의 향기를 담은 그대를 보며 그냥 웃음만 짓게 돼. Don't know what to say. You are just like one spring day. 설레임을 주는 걸. 언젠가부터였을까? 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart. 이 맘 전하고 싶어. Then you be my valentine. Sunny day you make my dream come true. 행복한 너 그리고 나 우릴 비추고 With you by my side. 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳. I can see you through a little far away. 내게로 가서 melt your heart. 조금 서툴지만 이해해줄래?
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวันนี้เดี๋ยวพาเด็กๆออกมาเล่นที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ
แม่จ๋าก็ต้องเล่นค่ะ
Eis und Alles นะ
แม่จ๋าก็ต้องเล่นด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะคนนี้ก็สวัสดีค่ะแล้วค่ะจอดรถไว้ตรงนู้นค่ะเพราะว่าตรงที่ใกล้ๆฝั่งนี้ค่ะนี่เราจะมาตรงนี้กันบ้านหลังสีสีเนี่ยค่ะ ที่จอดรถเต็มค่ะก็เลยต้องไปจอดไว้ด้านหลังค่ะ วันนี้พาเด็กๆออกนอกสถานที่ค่ะก่อนที่โรงเรียนจะเปิดเทอม <laughs> ต้องพามาหาที่เล่นค่ะอันนี้ก็คือครั้งแรกของพวกเราค่ะไม่เคยมีใครมาอะไรตรงนั้น
โอ้ ดูอันนั้นเป็นอะไรคะ
รูปปั้น มีน้ำตกด้วย ไปค่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันค่ะ
อะไร
Hm? Bei Nummer 1.
อันสตาร์
ไปเดี๋ยวต้องเดินเข้าไปข้างใน ไป ที่ Ticket kaufen.
Ah, schau mal, was da für Tiere drin sind.
Ja, und das sind Bremer Musikanten. Diese Geschichte lese ich oft. Komm mit da. Du komm mit da. Selina, hier bin ich größer. Habe ich voll lange Beine. Oh, Papa, du bist riesig.
Ja.
อ่ะอุ่นอุ่นอุ่น อ่า that is good. นี่ค่ะ ถึงทางเข้าแล้วค่ะ ขึ้นมาข้างบนค่ะ โอ้ ข้างบนลมเย็นมากเลยหืม
มาจากหนูผม
หนูผมหนู
หนู
เออ ไม่ใช่หนูผม
หนูผม
ผมหนูลมพัดปลิวเลยค่ะ นี่ค่ะ มาเราเดินมาจากข้างล่างตรงนี้เนาะ
Ja. Willst du die Mütze?
นี่เดินมาจากนู่นออมมาถึงนี้ค่ะ
Okay, dann nimm die Mütze.
เดินมาเดิน มาเดินมามาซื้อตั๋วตรงนี้ค่ะ
Hier in der Mitte, nein, die Elsa-Mütze ist von Seneca.
แล้วก็เดินขึ้นมาข้างบน มีตั๋วแล้วมีสติ๊กเกอร์ตรงนี้ ต้องติดสติ๊กเกอร์ทุกคนค่ะ ไปเข้าไปข้างในค่ะ
Jetzt Selina. Cool. Wow.
Hey.
<laughs> Alles okay? Ja, alles okay. Und jetzt kommen Blätter.
โอ
Oh, das hier ist warm.
้
Gut. Das hier warm.
<laughs>
Das ist nicht warm.
Und was ist denn das?
Papa, was? Da geht's weiter, oder?
Ja. Oh, das ist interessant zum Durchlaufen.
Ohne Selina wäre es leichter für mich. Wow.
Oh, Atai, du musst auch durchlaufen.
ไหน
So, jetzt lass mich mal.
ระวังช้าๆลูกช้าๆเซรีน่าช้าๆลูกเราป๊าป๊าด้วย
Warte, ich mach mit dir. Ja?
Fertig. Guck, ohne Selina geht viel leichter.
Ah.
Oh, <laughs> sie will da drin nur rutschen.
เนี่ย
Oh.
Bewegungsmuster von Viren ist oft Spinnen.
ยูฮูเดิน เดิน ไป
Oh.
เซน่าเดินมาจับมือแม่มา
Alles okay, Selina? Sie ist so
อุ้ยไม่ เจ็บไม่เจ็บมา
<laughs>
Hui, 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 hui.
มายืน
Hier ist viel leichter und noch
เดิน ในฝั่งนี้เนี่ยเดินออกไปฝั่งโน้นนะแม่จับมือข้างหนึ่งนะคะ โอ้โหจับมือข้างหนึ่ง
ยากอยู่คะแม่จ๋าคิดว่าตอนแรกตอนที่แม่จ๋ายังไม่อยู่ตรงนี้น่ะ
อันนี้ง่ายสุด
แม่จ๋าคิดว่าง่ายหรือว่า
อันนี้ไม่ยาก โอ้
อันนี้ไม่ยาก
ย
ค่ะแม่จ๋าป้าปา วิ่ง ขึ้นไป วิ่ง ป้าปา Das steht drauf. Sie, li,
Da steht
ni,
Dschungel.
na, na.
โอ้
Da darf man auch rein, wenn man will.
ตรงนี้เขาเขียนว่าเซรีน่าเหรอลูก
Was, Papa?
Da darf man auch durch, wenn man will, aber das machen wir nicht.
มีกองไม้ให้เด็กปีนเล่นค่ะแต่ว่าไม่สะดวกเราวันนี้
<laughs>
<laughs> น่าจะปีนไม่ได้แล้ว
Gehen wir dann wieder durch die zurück und dann oben weiter.
Ja,
ไป
Selina, weiter.
เดินกลับทางเดิมแล้วเดินขึ้นไปข้างบนนู้นค่ะ เด็กๆชอบเลยค่ะมาที่นี่สนุกดี มีที่เล่นเยอะเลยค่ะ อากาศดีด้วยค่ะ เย็นด้วย ไม่ร้อนเลยมีต้นไม้ค่ะทุกคนเดี๋ยว
Ja? Ja.
Oh, Papa.
ไปชมข้างบนค่ะ
Ja. Toll, ja.
อะดรีนาลีน
Hey. Hey.
ตรงนั้นมีที่ถ่ายรูป
ชนะกินอะไรคะ
Rot.
อุ๊ย
Hey.
คารอทเน
Mhm.
Karotten.
คารอท
Ja.
อร่อยไหมคะ
Karotten.
เมื่อยแล้วค่ะเริ่มอะไรคะ
Rot. Rot.
แครอทค่ะ เริ่มเมื่อยแล้วค่ะ
Karotten.
ขึ้นให้อุ้มแล้ว กินแอปเปิลไป2ชิ้นค่ะ แล้วก็กินแครอทนี้ชิ้นที่2ค่ะ <laughs> ให้พี่ๆกินด้วย พี่ๆกินแครอทไหมคะ
Mhm.
เรียกพี่ๆ พี่ๆ
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยค่ะ
Ich glaube, hier ist der andere Eingang.
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ <laughs> กางมือออก กางมือออก <laughs> มาลงมา <laughs> ตัวอะไรนะ โอ้โห
Das.
ลงมา
Oh.
Ah, nimm deine Hände dazu. So, halt, halt. So.
Macht dir Spaß, Selina? Ja. Ein Baum. Das ist das.
โอ้โห
Oh.
โอ้ย เจ็บก้นเลยไหม
Hey, <laughs>
นะไป ขึ้นสะพาน
musst du weit genug springen.
มาขึ้นสะพานเด้อ มา ไปแก้มเดี๋ยวให้แม่ไปก่อน โอ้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  มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Ich will auch. Oh, Papa, guck mal, da ist was Spannendes. Aber ich will trotzdem hier noch weiter springen.
ระวังล้มลูกระวังล้มช้าๆค่ะ Ich hab schon gemacht. โอ้ โอ้ แข็งมาก โอเค คมเลยค่ะ นี่ <laughs> แค่หนูก็
Hm?
เดี๋ยว อยากตัดกับเขาเด็กคนนั้นน่ะ โอ้โห
Ah, gut.
เก่งจังเลย เอามีดให้ป๊าป๊าเร็ว
Ah.
เอามีดให้ป๊า ป๊าลูก
Messer Papa geben.
ไปหนูไปดูดอกอันสวยๆจะได้ตัดใหม่เร็ว ไปดูอันไหนสวยจะได้ตัดใหม่เซน่า
Komm, Sina.
ไปดูดอกสวยๆเร็ว ดอกไหนสวยๆโอ้
ค่ะ
พี่แก้มไปตัดดอกทานตะวันมา
มันง่าย ก็เลยอันนึง
มันเริ่มเหี่ยวหมดแล้วเนาะ ดอกมันไม่ค่อยสวยแล้วค่ะ
อ๋ออันสวยๆมีแต่คนมาเก็บ ไปหมดเลย
มันจะหมดฤดูมันแล้ว เดี๋ยวมันจะเริ่มเข้าหนาวแล้วค่ะ อากาศเริ่มเย็นลงเย็นลง ดอกไม้พวกนี้เดี๋ยวก็หมดอายุแล้วค่ะ <laughs> จะจ่ายเงินแล้วค่ะ
Und 1, 2, 3 Gladiolen sind
มาจ่ายเงิน
3 mal 80 sind 240, 50.
<laughs> ให้พี่แก้มหยด อ้าวไม่ระวังลูก เซรีน่า หยอดเงิน
Oh, hast du klein Geld?
อย่า ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
3 ยูโร 90 เซนต์ค่ะ
น้องแก้มมีเงินเท่าไหร่นะ
10 ยูโรค่ะ
4
4
หยอดปะ เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
หยอดตู้
ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมทุกวันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
Ja.
เสร็จแล้ว <laughs> ไปเอาดอกไม้กลับบ้านทีนี้
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.